สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์ Zcooby.com นะครับ จะมาขอแนะนำวิธีการเล่นคุกกี้รันนะครับ ให้เก็บเหรียญนะครับได้รอบละ 3,000 ถึง 4,000 เหรียญต่อรอบ โดยใช้เวลาแค่ 1-2 นาทีต่อรอบนะครับ แล้วก็โดยที่ไม่ต้องแฮ็กไม่ต้องโกง ไม่ต้องใช้เงินจริง แล้วก็ไม่ต้องกลัวโดนแบน ID Line นะครับ วันนี้นะครับเราอยากจะขอแนะนำนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ การเลือกใช้ตัวละครคุกกี้นะครับในขั้นแรกให้เราเลือกใช้ตัวคุกกี้ช็อกโก้ครีมเนยนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวคุกกี้ที่ให้โบนัสเหรียญสูงสุด 25% เมื่ออัพเต็มนะครับ ในส่วนของตัวเพชรนะครับ ให้เราใช้ตัวหยดทองนะครับ ตัวหยดทองตัวนี้นะครับ ซึ่งจะให้เหรียญยักษ์ในการวิ่งทุกๆ 12 วินาทีเมื่อคุณอัพเต็มนะครับ แล้วก็สมบัติที่ใช้นะครับ ทั้ง 3 ตัวผมขอแนะนำอย่างแรกก็คือเข็มขัดของแชมป์ที่ระลึก 10 ล้านนะครับ ให้โบนัสเหรียญสูงสุด 10% นะครับ แล้วก็อันที่ 2 ทองแท่งของหยดทองนะครับ ให้โบนัสเหรียญสูงสุด 11% เมื่ออัพตีบวกเต็ม 9 นะครับ อันที่ 3 ก็คือขนนกศักดิ์สิทธิ์ของคุกกี้นางฟ้านะครับ จะช่วยในการดูดเหรียญนะครับสำหรับตัวคุกกี้ที่ไม่ใช่เป็นตัวคุกกี้นางฟ้านะครับ วิธีการเล่นง่ายนะครับ ไม่ต้องซื้อ booster ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอะไรเลยนะครับ ให้เราลองมาเริ่มเล่นกันดูนะครับ การวิ่งนะครับ รอบที่เราจะใช้แค่ประมาณ1ผมว่าให้ไม่เกิน 2 นาทีแล้วกันนะครับ ให้เราเน้นแต่เก็บเหรียญอย่างเดียวนะครับ พวกเยลลี่อะไรเนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับ ให้วิ่งไปเรื่อยๆ จนไปถึงด่านที่ 3 ด่านที่ 3 ในเกมคุกกี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะครับ เวลาเราวิ่งเนี่ยก็คือถ้าด่านที่ 3 จะเป็นด่านที่เป็นลักษณะเหมือนบรรยากาศเหมือนสุสานนะครับ และสังเกตว่าจะมีมือซอมบี้เนี่ยโผล่มา ถ้าคุณเห็นปุ๊บนะแสดงว่าคุณไปถึงด่านที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็กระโดดสไลด์ปกตินะครับ พอเวลาพอถึงด่าน 3 แล้วคุณทำยังไงให้คุณวิ่งชนสิ่งกีดขวางนะครับ อะไรก็ได้จำนวน 4 ครั้งนะครับ ย้ำว่า 4 ครั้งนะครับ ห้ามขาดห้ามเกินด่าน 3 แล้วนะครับ อันนี้วิ่งชนนะครับ 1 นะครับ 2 3 4ครบ 4 ครั้งนะครับ สังเกตนะครับ พลังชีวิตข้างบนนะครับ จะลดลงนะครับ ใกล้จะหมดนะครับ กระพริบกระพริบนะฮะ ถ้ากระพริบเนี่ยคือเงื่อนไขที่เราจะเข้าสู่ bonus time แบบพิเศษได้แล้วนะครับ ห้ามชนห้ามตายก่อนถึงนะครับตรงนี้แหละครับปึ๊บ เข้าไปนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นด่าน bonus time แบบพิเศษนะครับ ให้เราเน้นแต่เก็บเหรียญอย่างเดียวนะครับ ด่านนี้จะมียักษ์เหรียญยักษ์นะครับ เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญเน้นเหรียญทองกับเหรียญยักษ์ครับ เหรียญทองยักษ์ เก็บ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 นะครับ วิ่งมาหมดแรงพอดี มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับได้ 3,000 กว่าเหรียญนะครับถ้ามีเหรียญทองโบนัสในด่านเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทะลุไป 4,000 แบบง่ายๆโดยใช้เวลาแค่ ไม่ถึง 2 นาทีนะครับ ลองดูนะครับสำหรับคนเล่นอาจจะมีไอเดียในการที่จะไปใช้ในการผลิตเหรียญในเกมมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ